ไปหม่เยนี้องม่าอะเศรน้องัวค่รูลงอีนไปได้ไบงเยอะในเจ้อันจาบงมเนาเลยนีน้องงัวน่องเมียเอาเก้าสต่อมแต่มาระสาเลยงามขนาดมีแต่มระสาเลยบ่ได้มีน้าเกาสิบราคาเดียวว่ะนี่จ้าคเจ้าเยเจ้าบูจาคนตัวนี้เอตัวนี้ขาค่ยเหรเ้จะขายแพงแล้วขายถือคนเจ้า เจ้าสำนักธรรมส้มสารคดีนี่ครับว่าเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ sì ่งตลาดแคมทางเนาะอยู่เส้นที่สามใต้เขตบ้านบึงหัวนาเมืองเรีบังไฟแขวงขามวนเนาะจะไปเบิ่งว่าอยู่ตลาดแห่งนี้เพื้นขายอย่างไน่เนาะสารับตลาดแห่งนี้จะเป็นเพื้นขายประเภท เครื่องป้าของดงเครื่องกสิกรรมและเป็นวิถีชีวิตของประชาชนยูเขตเขตบ้านแถวนี้เนาะเพราะว่าการดำรงชีวิตยูเขตนี้จะเป็นจะออกมาจากเขตนอกเมืองของเมืองเขตตัวเมืองตะแขกนะจะออกมาสร้างเมืองจะเป็นจุดเชื่อมต่อของแขวงสวรเ,เขตนะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมลงไปรเบบริงวาตลาดแห่งนี้เพื่อขายอย่างแน่ตลาดน้อยแคมทางบ้านบึงหัวหนาเนาะเมืองสียางไฟเนาะ ท่านใดขับมาชมคลิปแนวถือใจก,ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเนาะและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมเนาะเดี๋ยวขับไปเจ้าจะพาท่านผู้ชมลงไปเบิรงว่าเพื่อนขายอย่างไี้เนาะเดี๋ยวขับไเจ้าจะพาท่านมาสมเลาะเบิรงว่าเพิ่นขายอย่างไี้นเ,เนะะเา,นา,ยยานนะตลาดเบิรงหัวหน้าเนาะ

บ่า,าคายไปคายคายยิออมหนาสติเซฟนี่ยเขียด <c oughs> นี่เป็นคายานะตัวน้องงัวนะครับผู้ชมน้องงัวแล้วก็มีปิงสลีแล้วก็ตัวต่อเดี๋ยวจะเลาะบางโซนโซนอื่นนะก็มีหลายประเภทอาหารพื้นบ้านครับ ตัวนี้จะเป็นหอยป้ายไข่ในป่าสามสิบพันบุตรได้สา0 0 0ซื้อซอยกว่นนนะไข่มดเลยชามทาจะชาห่านไข่มดไข่มดหอยหอยเบ้อ หรานูล1ายยผสมเจลโซลาจะเป็นอาหารพื้นบ้านแล้วเนายตัวนี้จะเป็นน้องงัวได้ใหม่ๆเลยขาเท่าไรแสนห้าแสนห้าโอ้ลายเนาะ ยมนี่บอกนองูอะตวเยียนหลาก็อาหารพื้นบ้านหลายๆทา่านผู้ชมครับ กนช่อมใหญ่เอมโอ้กินยังไหมค่ะกินนี่ยังไงมอนกยช่ยโอ้กุนช่าบชิวอยดีกว่าชิชอยจานหนะชิวอยดีกว่าบพมีเงินจะเกบเป็นแบบนักบวชกินมแค่เนี่ยนักเอลาลาก็ได้เงินเลยป่าไอม ้าอะเอาผน้อกี่หลายคนบวเอาไปต้องเห้บ้วงไอ้ลยคือนไอ้่บางเลยกองกองไงะไรพูดได้บวงลยโสดและเน็ตะแหไหอยู่พิ่มเราไม่ได้กินโซดเราก็หเนี่ยว่ เนีเ่ยเขาบอกว่าตลาดเจ็ดปีแบบผู้กรรมไาาทยเอากรรมไยแพงให้แล้วคุกาก็เล่ากันที่ไทยหลายก็เป็นอาหารพื้นบ้านเขาทำเป็นโซนเนาะของ,ปงเป็นโซนเกียรตินี่แล้วก็มีเพิ่นนักเดินทางกลายไปกับมาเพิ่นก็มาแวะซื้อเนาะอาหารอยู่แทนเดี๋ยวเขาจะเลาะเพิ่มอีกจุดหนึ่งเนาะ น,น้ำผึ้งข้างในน้ำผึ้งอันตุ้งนั้นละแสนซ่าหว่ะตัวนี้ดิ <c oughs> โดยตัวนี้ละสองเซนซีอ๋อนี่โองเพแสนซ่ากับสองเซนซี่ กะมีตกเขียดหน่อยเดี๋ยวรอเบิร์อีกส่นหนึ่งกะมีอาหารเพื่อนบ้านจำนวร้าลายเนาะส่วนลายก็เป็นโอ้หหางผึ่งลายธรรมสมนทะก็ลายขนาดน้อยไม่เนาะ บางเลยนะได้ไงเอ็มตัวนี้จะมีประเภทนก

ใครอะไรเหนียวอาชาวห้าก็ได้ในชามันในรูปไทยไอปโตอก็รูปไทยนี่ชาวห้านี่เอาช่อยหนึ่งวะเดี๋ยวรอกันรอกันทีแลอวนะนไทยมดนไทยมดเป็นเหนียวอะไรเนเหนียวลายนะ

ก็ไปเล็ไปเ็ไม่ใหม่ยัไงใหม่สดบธิ์ขาตนเมือเวียงนะสิลงสวรรค์โพธิ์ขาตนเมือสีอมไพเ้นปิดยังโมงตะแลงคำคำมันบอกเออเมือวันหทิตมาเว่

นั่นบาโอ้เลยเอาเบอร์โทรได้ี่ไหนเอาโทรศัพท์ก็ขยายบริจินจะถือว่ามีแต่อาหารพื้นบ้านเราทำมาสมเนาะหลาย ถือว่าอาหารพื้นบ้านเท่าไรแม่าะก้นกไปน้อยน่อยเนอไปน้อยกลัวไม่ใหมเลยนี่้อแม่อะไรเ้น้องงว่รูดรงนีนมาได้ไหมบ้องเยอะยะอันในเจ้าอันจาะมเลยรน้องงัวน้องเมียเอาเกไปต่อมีต่มักสาเลยงามขนาดมีแต่มักาเลยบไมีน คาเดียววะเนี่เจ้าคนเจ้าไนี่เจ้าบูชาคนตัวนี้เอ๊ะตัวนี้ค่ยลเลยจะขายแพงแล้ขายถคนเจ้าไ่แซงเลยค่ะออกใหม่ๆเลยันกูได้บ้างได้เอยขายหมดแต่ำไห้าไเสื้อแท้นี้าอัสมหนอยนะคักแลกรเลยนะประณ ำเลได้แสนนึงก็่อเอาเลยจำเต้เซมเอาเมัว่เล้าจว่าแซงก็ได้แซนเลยครับผมมีแซงนะได้จะเออไปพันดใได้ไปพลดใครไปเดีคไปาไเดี๋ยวว่าลายลายทำส้มนะซื้อนองวามกินดิ บถือขาเมื่อขากะข,ขาไปขาคิ้วจูเบียงบริจิตต์แล้วแพงโหจูเบียงนี่เป็นน่องงัวโหลายท่านผู้ชมน่องงัวหลายอยู่ตลาดบึงหวัวนะเาเนาะขอบใจนะท่านผู้ชมที่การติดตามเนาะ ใ่ใก็เรล่มกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้เเนาะนี่คือตลาดบึงวนาอยู่เมืองเซบองฟนะนะในขาทอนกันแล้วเนีย,ย,นยนจนเ,เอื้อยให้คู่นั่นเให้คูน,คน,คนั่นเคูาบ่เอาดล้เใครเขาเดินคคจ I don't know.